ต่ำโทรศัพท์ข่อยนั่นโทรศัพท์ข่อยอยู่หันเลย
ไม่ต้องดูสับเลยตลอด
โอ้ยอย่าต่ำของข่อยเด้อ
มันแดดอีหล่ะมันแดด
ยังไม่ต้องดูสับเลย
มันแดดมันแดด
นั่งเฉยๆไม่รู้ตกไปไหนอยู่
ก็เก่งไร
ไปแล้วกลับคนเดียวเก็บมาถามแล้ว เก็บมาถามด้วยกันเร็ว
วันนี้คุณพ่อเล่นอยู่ ปากแซงปากแซงคืออะไรอุบลเหรอคะ ดูทุกวันค่ะ
ล้างมือหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ล้างมือหรือยัง
อร่อยนะสาหร่าย
ไปไป มาใส่กางเกงไว้ไปเก็บมะขาม
What can you?
ไป
What can?
อย่าเพิ่งเดินมานะอย่าเพิ่งเดินมานะ แม่กับนั่งปอกเล่นอยู่ถ้ากันมานั่งปอก
ไปไปไปเก้ไป อันนี้จะไป
เอาเกมขุนใหม่นะยายนาง
ค่ะ
เอาเกมขุนใหม่นะ
จ้า
สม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 นำนา
ไปก่อน
ตาเล่ขับแล้วตาเล่ไปแล้ว ดูดิตาเล่ไปแล้ว อืม ตาเล่ไปนาแล้วไปแล้ว <laughs> ทวดเข้ามาใหม่ทวด
ดีใจ
ฮะ
ดีใจมาก มีรถ
ดีใจ
อืม
กี่ยากไร
ดูไม่ได้หนูจะเพิ่งเดินมานะ
อยากปรับอยากเกตอยากยังก็เฮ็ดได้มัน
คือหอดพอง่ายเนาะ
อืม
มันสิเห็นอยู่ดอกมันสินางเบิ้งหันล่ะ จะบอกอยู่คนละดิ
ถ้าฝนมานะ มันท่านในโฮม รองเท้าหนูอยู่นี่ อุ้ยจ๋า
จับฟังอะไร
โอ้ยยายนาง เอาไปไว้ที่เดิมลูกไปเอาไว้ที่เดิมนะ
หนูรักป้า
หนูรักป้ามันตัวเล็กเกินไปมันไม่ตักทิ้งหมดแล้วเหรอ
ไหน
ยายเอ้ยอย่าเห็นปลาฉันแล้วทีนี้ สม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 น้ำหน้าบ่ฮอนแดดบ่จ้าบ่เขาห่มบ่ <laughs> เอาขนมไม่ให้ทวดกินไหม
ไปไปเอาไม่ได้หนูไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
หนูอยากกินค่ะ
หนูอยากกินค่ะมาเอามาเอามายายใส่ให้
ฉุบฉุบข้างนอกได้
รองเท้ามา
ไปบอกยายแตนหนูคิดถึงป้า แล้วบอกยายแตนเลย
หนูคิดถึงคิดถึงปลาอะไรอ่ะ หนูคิดถึงปลาอะไรนี่ไปคิดถึงปลาไม่ได้ ปลาเขาอยู่ในอ่างของเขาดีๆหนูจะไปคิดถึงเขาไม่ได้รู้เปล่า
หนู ผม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 
สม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 น้ำหน้า
ผมผมผม
ต้องเป็นบ้าฮักเขาเอง ฮักอีหลีออลอ นอนขึ้นต่อแต่เขา รู้ต้นเฮาบ่าวบอ อย่าไปแย่งมีดุเอาใหม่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  น้ำเฮียซะเนาะ
อะไร
มาตกหลกชนล้นเราเด้เพิ่นเนี่ย เอ๊
เอ๊ เอ๊ ยาย
วางไว้ถนนบ่
เ
เริ่มเป็นไงเนี่ยปวดเลย
มันร้อนแดดเลย
ไปตอนนี้มันแดดอ่อนแล้วก็ไปนะ
ติ๊ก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  ลงมาหายไปไหน
จ้ากินสองคน
อ้าว ถือคู่ละสองเลย
คนละสองเลยกินไรเท ตรวจมานั่งนี่ก่อนแล้วตอนเย็นค่อยไปมันแดด
อะไรคะอ๋อ อ๋อทวดโบกมือบายบายเหรอ
บักขามกูจังไหนจึงเฮียไหล
ตื่นแล้วค่ะมา มาเป่าเป่าเป่า พี่น้องเอ้ยบ่หมานดอก
อันนี้เป็นชื่อฉลับให้น้อง
อ๋อนี่เป็นของแม่ไงของแม่แอนอยู่รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ชายนี่
เดี๋ยวก็มี จะไปกิน
กินข้าวกับไข่ต้มของโปรดแมนค่ะ